ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับเวลาขณะนี้ก็ 9:16 น.นะครับวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 ตรงกับวันอังคารสีประจำวันก็คือสีชมพูนะครับ วันนี้ก็เดือน 8 เดือน 8 ปีมะโรงนะครับ วันนี้ก็คงจะเป็น 12 ค่ำนะครับ 12 ค่ำ เดือน 8 ปีมะโรง ก็จะมาตักทรายนะครับใส่กระบะนะครับ ใส่กระบะ ตักทรายใส่กระบะแล้วก็ไปเอาปูนมา แล้วก็ผสมปูน รอช่างนะครับ ช่างมาก็จะได้ติดกระเบื้องเลยนะครับ สำหรับกระเบื้องที่ติดไปแล้วนะครับ เมื่อวานนะครับ นี่นะครับ ที่ติดไปแล้วเมื่อวาน นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระเบื้องรอบนอกนะครับ รอบนอก นี่นะครับ ต่อไปเราก็จะ ตรงนี้นะครับติดกระเบื้องตรงนี้ แล้วก็ที่เหลือที่มองเห็นนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ตรงว่างๆ นี่แล้วก็ช่องนี้ตัดใส่เลาะไปเลยนะครับนะ ตรงนี้ก็จะได้ตัดใส่แล้วครับนะ เลาะไปเลย นี่นะครับ อันนี้ก็ยาว 10 เมตรด้านนี้ 10 เมตร14 10 เมตรก็ อันนี้ก็เป็น14เหลือ14เหลือประมาณรวมแล้วประมาณเฉลี่ยก็ คงประมาณ นะครับ17 เมตรนะครับช่องเล็กๆน้อยๆนะครับ ช่อง17น้อยๆ ตัวนี้ก็จะมา ผสมปูนนะครับ รอช่างนะครับรอช่าง นะครับ ไปเอาปูนนะครับ ปูนก็จะอยู่โกดังนี้นะครับ หลัง ร้านกาแฟนะครับ ปูนนี้ก็หนัก ประมาณ 50 กิโลนะครับ วันนี้ก็ คงจะเสร็จนะครับก็คงจะเสร็จ ถ้าไม่เสร็จก็คงเหลือน้อยนะครับ ตอนนี้ก็ปืน นะครับลงกระบะเพื่อจะผสมนะครับรอช่าง เดี๋ยวช่างมานะครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเลยนะครับ ฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับ ก่อนจะลงก็ฝากผลิตภัณฑ์นะครับของเครื่องหมาย TP Skin ไม่ว่าจะเป็น TP Coffee ทีพีโกโก้ซีบัคทอนพัดเบต้าคู่แคนเจลอาบน้ำเจลล้างหน้าครีมลงผิวหน้าทีพีสกิน เซรั่มครีมกันแดดนะครับสบู่ฮันนี่โซปสามารถสั่งซื้อสั่งหาได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ 0927947526 0985695266 0632425644 แล้วก็ 0923924458 ในนามช่อง หมวดฟื้นเดอร์นะครับคลิปนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเดอร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ